เห็นกล้องบ่ได้ฮัลโหลสวัสดีครับผม มาขึ้นมา ขึ้นมา มานั่งนี่ เห็นกล้องแล้วแล่นใส่หวา แก้ว สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผม ฮะ นี่มองตรงนี้ลูก มองกล้อง
สวัสดีค่ะดิสวัสดีค่ะกล้องสิ
เพิ่นบ่แนมกล้องเด้เพิ่นยิ้มไปทางพู้น
เร็วๆสวัสดีค่ะ
เอ้าคือสิโดดลงไวแท้อย่าเพิ่ง
อยู่ตรงนั้นแหละอยู่กับน้าเต้ยนั่นแหละ
อยู่นี่ลูก อย่าเล่นลูก <laughs> สวัสดีครับผม แก้ว หลานน่ารักจังว่าซั่น เอาไปเลี้ยงแหน่พี่น้อง
อยากลง
ฮะ อยากลงแล้วเหรอ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง <laughs> ดื้อแท้มาแม่ มานี่มานั่งนี่ลูก แก้ว จนสิเว้านำได้ล่ะแก้ว ไปแล่นกลับมาเร็วแท้ว่าซั่นสองรอบก็พอแล้วครับผมสองรอบก็เมื่อยแล้ว
เห็นมองนี่ปะ
ฮะ
เห็นมองนี่ปะ
เห็นแล้วเนาะ เห็นแต่กางเกง
ถ้าเห็นสิบ่ไป
<laughs> สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม ออกกำลังกายวันแรกก็จะอย่างนี้แหละครับ วันนี้หวัดดีหวัดดี แฟนคลับหน่อยเร็ว สวัสดีค่ะก่อน ค่ะ แก้วว่าแต่พี่น้อง โอ้ หลานบ่ลูกเต้ยแม่นครับผม ขี้ดื้อคือกันล่ะยังไม่กลับติว่าซั่น ยังครับผม ประมาณวันพฤหัสศุกร์นะครับผมว่าสิกลับอยู่ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม
อันนี้เป็นอะไร
หลอน หลานครับหลาน ไม่เป็นอะไรหรอกว่าซั่น
แล้วหนูขำทำไม
อยากละหลอน
อะไร
คอมเมนต์คือบ่ขึ้นวะ ผมเว้าผู้เดียวนะ <laughs> หลามีความสุขหลายว่าซั้น สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม แล่นมื้อนี้ก็ได้แค่สองรอบหนึ่งพี่น้องนะครับผม แล่นหลายก็สิเมื่อยๆจักหน่อย บ่ได้แล่นโดน หลังจากบ่ได้แล่นโดนนะครับผม สวัสดีครับผม แจ๋ว ฝนตกบ่ว่าซั้น มื้อวานฝนบ่ตกครับผม เอ๊ย มื้อนี้ฝนบ่ตก ตกแต่มื้อวานพี่น้องนะครับ ตกบ่แรงดอก ตกพอรินๆซื่อๆ ตกมาพอให้อ้าวซื่อนะพี่น้อง สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม แจ๋วคือเก่า <laughs> บานี่ว่าซั้นสวัสดีย่าวันด้วยนะครับผม นั่งเล่นนั่งหัวว่าซั้นล่ะพี่น้องนะครับผม แต่ว่าบ่รู้อยู่ว่ามื้อใดสิได้กลับนะครับ ต้องท่าเบิ่งก่อน แล้วแต่สถานการณ์นะครับ เพราะวันศุกร์น่าจะมีเพจโควิด วันศุกร์มีเพจโควิดอยู่ดอกเบิ่งทรง
เห็นแม่ตีลังกาฟ้าปีนเลย ให้บินออก
อันนี้ออกไม่ได้ อันนี้ออกไม่ได้อันนี้เด็ก
เป็นหยัง เหรอ
ไม่ใช่ช่องเด็ก
อันนั้นล่ะ
อันนี้ได้อยู่ อันนี้บ่ได้ อันนี้เขาต้องเซ็นเซอร์ แต่นี่มันมีกฎหมายออกมาใหม่นะ
เหรอ
แม่น
เอาแต่น่ะคลิปเด็กก็เฮ็ดบ่ได้
เด็กก็คือต้องเป็นของเด็กไปเลย ตอนนี้มันเป็นแบบของ18ปีขึ้นไป ใส่ขึ้นไป
18 18แบบ
บ่อันนี้ใหญ่แล้วอันนี้เด็กน้อย
อ๋อเป็นเบบีไม่ได้
อยู่หม้องใดร้อนคือกันว่าซั้นอยู่บัวขาวครับตอนนี้นะครับผม
ตบกล้องเลย
ฟ้าวกลับ ฟ้าวกลับนัตตี้คิดฮอดว่าซั้นโอ้นัตตี้เหงา ช่วงนี้นัตตี้มันก็บ่เหงาดอกพี่น้องครับผมก็คือเก่านั่นล่ะ ก็ไปหาเล่นหาหยังคือเก่าล่ะนัตตี้นะครับผม โอ้ นั่งใกล้กล้องคือภาพบ่ชัด ใกล้แล้วเดะนี่พี่น้อง ชัดไปพี่น้องครับผม คิดฮอดพี่ลดาบ่ว่าซั้นเอ้า ลดากับผมเป็นน้องเอื้อยกันเด้อพี่น้อง เป็นน้องอ้ายกันนะครับผม เดี๋ยวพี่น้องสิเข้าใจผิดว่าผมเป็นแฟนลดาบ่แม่นเด้อ อันนี้ขอชี้แจงนะครับผม <laughs> เดี๋ยวสิว่าอั่นเอ้า เป็นแฟนกันบ่หรือหยังบ่ได้เป็นนะครับผม เป็นเอื้อยเป็นน้อง เป็นน้องเป็นน้องเป็นอ้ายกันนี่ล่ะครับผม อ๋อให้มันม่วนอิหยังพู้นทางพู้นทางหลังก็ดี จักแม่นม่วนอิหยัง ไลฟ์คู่กับคุณพ่อแหน่ว่า มื้อนี้คุณพ่อมาพอดีนะครับผม พ่อเพิ่งมาฮอด เลานอนแล้ว พ่อมาฮอดแล้วนะครับผม เลาพักผ่อนอยู่นะครับ ถ้าอยู่นำเด็กน้อยนี่ก็สิดื้อจักหน่อยนะครับผม น้องขำอะไร จักแม่นขำอิหยัง ร้องเพลงบ่จ้ามื้อนี้ อันนี้ต้องรอติดตามนะครับผม ต้องท่าเบิ่งก่อนเด้อว่า คุณพ่อจะว่างบ่ เพราะมื้อวานผมไลฟ์ไปแล้ว ผมไลฟ์ผู้เดียวเมื่อวานผมหลอนอยู่ ไลฟ์เมื่อคืนผู้เดียว <laughs> เอ้า จักเพิ่นม่วนอิหยังบุทางหลังก็ดาย เอ้า เหยียบมืออ้ายซะเนาะ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ น่ารักมากเลยหลานว่าซั้น หลานน่ารักบ่ครับ น้องเต้ยกลับมาหาพ่อติว่าซั้น แม่นครับผม ตอนนี้กลับมาได้ประมาณ3มื้อแล้วนะครับผม เอ้า วันนี้นั่งเฉยๆไม่ได้เหรอลูก กลับทางพู้นมื้อใด บ่รู้ว่าสิได้กลับมื้อใดนะครับผม ต้องท่าถามเพชรโควิดก่อนว่าเลาสิรำมื้อใดเพชรโควิด นายจิรายุ เป็นพี่น้องกันบ่จ้า ผู้ใดน้อจิรายุทธ วันนี้รำบ่ว่าซั้น ต้องท่าเบิ่งก่อนนะครับพี่น้องนะครับผม ถ้ารำเดี๋ยวสิ ทักบอกอีกรอบหนึ่งนะครับผม ฮะ อ้าว ไปแล้วเล่นน้ำแล้วล่าสุด <laughs> อันนี้มาทักทายยามเย็นนะครับ น้องชื่ออะไร น้องชื่อบาร์นี่นะครับผม ไปเช็คอินซื่อๆแล้วก็เมือ บ่ได้แล่นดอก <laughs> ม่วนบ่ครับกลับมาเที่ยวบ้าน ก็ สิว่าม่วนก็บ่แม่นดอกพี่น้องนะครับผม มันบ่ได้ไปเที่ยวไสนะครับ ช่วงนี้ยังเป็นโควิดอยู่นะครับผม ยังเที่ยวบ่ได้ แม่วัดบานใจ แปรงฟันแล้วบัดนี้ <laughs> ย่างแปรงฟันแล้ว น้อง ชื่อน้องน่ารักจังว่าซั้น น้องบลานี่นะครับผม บาร์นี่ เหมือนตุ๊กตาบาร์นี่ <laughs> บ่แม่น สิไปแปลงชื่อให้หลานแล้วบัดนี้ แก้ว อันไหน ไปแปรงฟันดีๆลูก แม่วัดป่วนใจ ปานใจ อิหยังน้อแม่วัดปานใจเนาะบัดนี้ <laughs> อ่านแล้วนะครับผม อ่านทุกคอมเมนต์นะครับผม ก็สิเว้าบ่ค่อยเก่งดอกช่วงนี้ เมื่อย ไปแล่นมาฮอดแต่แล้ว วันนี้ได้2รอบนะครับผม มันคืออะไรครับ แม่วัดป่าน เห็นเม้นต์มาตลอด แม่นครับผม แต่ผมยังบ่รู้ความหมายอยู่ว่าคืออิหยัง หยอกหัวพี่เต้ยว่า Angry Bird มีขาว่าซั้น โอ้ อันลูกชิ้นน่ะบ่ ผมก็เฮ็ดไปซั้นล่ะพี่น้องครับผม เฮ็ดไปก็กินอยู่เดะบ่แม่นว่าเฮ็ดบ่กินเดะ Angry Bird มีขาน่ะ อยากเห็นพ่อ อยากเห็นหน้าพ่อสาธิต พ่อเลานอนอยู่ครับผมเลาเพิ่งมาฮอด เพิ่งมาถึงเมื่อตะกี้นี่เอง ผมก็ไปแล่นมาว่างหั้นเลานอนอยู่นะครับผม ชัดบ่พี่น้องชัดบ่ นั่งเล่นอยู่ที่นี่แหละมุมนี้ บัวขาวนะครับผมผู้ใดอยากมาก็มาเด้อ แจ๋ว นี่ล่ะบ้านพี่น้อง ชัดไป ชัดแจ๋วบ่ หานั่งเล่นนั่งหัวนะครับผม ชัดนะ วิ่งออก วิ่งเอาออกได้กี่แคล สองรอบก็ประมาณ4โลนะครับอ้อมอ่างเลิงซิว4โลพี่น้อง อย่าว่าหน้าสดใสเถาะหน้าแต่แล่นมาว่าหั้นนี่ <laughs> วันเกิดพี่แก้วทำไมไม่เห็นเต้ยไลฟ์สด ผมนั่งปิ้งลูกชิ้นอยู่ครับผม บ่ได้มีเวลานะครับบ่ได้อั่นไลฟ์สดพอดีช่วงนั้น คาแต่ปิ้งลูกชิ้นให้เขาเจ้าอยู่ เพราะบางเทื่อมันก็อาจจะไลฟ์บ่ได้นะครับผมลืมบางเทื่อก็ลืมไปซั้นน่ะแหม ติดตามอยู่เด้อว่าซั้นอยู่อำเภอหนองพอกขอบคุณครับผมผ่านดู๋อยู่เดะอั่นหนองพอกนี่ <laughs> นึกว่าเธอเมาว่าซั้น สิเมาจั่งใดผมไปแล่นมาว่างหั้นนี่ แม่วัดป่าน อิหยังแม่วัดป่านบัดนี้พี่น้อง กินน้ำชาหลาย ผมไปแล่นมาพี่น้อง เห็นฮอดเหงื่อว่าซั้น แล่นมาเพิ่งเสร็จนะครับผม เลยมาทักทายพี่น้องเมื่อวานลืมไลฟ์สดเมื่อวานนี้ <laughs> เอาชัดแจ๋วบ่ชัดกว่านี้บ่ ว่าไปแล่นมานี่เหงื่อแตกว่าซั้น แจ๋ว มิดจัด ไปแล้วพี่น้องครับผมหาอาบน้ำอาบท่าก่อน ทักทายยามแลงว่าซั้นขอบคุณครับสวัสดีครับผม ได้พินยังบ่ทันได้พินเลยครับ เที่ยวไสว่าซั้นเพิ่งไปแล่นมาครับพี่น้อง คู่หูนัดอั่นคาเฮ็ดงานครับผมนัดมาบ่ได้ดอกผมว่า ไปแล้วเด้อพี่น้องครับผมไปอาบน้ำก่อนจั่งพ้อกันใหม่นะครับผมอย่าลืมกดไลก์กดแชร์ด้วยนะครับผม อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกด Subscribe นะครับผมไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ